ด้วยพลังของเกล็ดพญานาค หลวงตาพุฒสามารถตามรอยเสือสมิงได้อย่างแม่นยำขึ้น เกล็ดจะส่องแสงจางๆ เมื่อท่านเดินถูกทาง และจะรู้สึกอุ่นๆ เมื่อเสือสมิงอยู่ใกล้ ในคืนหนึ่ง ขณะที่ดาวบนฟ้าถูกเมฆบังมิด หลวงตาพุฒก็พบกับเสือสมิงตัวเป็นๆ ในที่ลุ่มกลางป่า สายตาแห่งความหิวโหยและความชั่วร้ายจับจ้องมาที่ท่าน ร่างของมันใหญ่โตผิดปกติ สีขนด่างดำดุจเงาในคืนไร้จันทร์ หลวงตาพุฒไม่เสียเวลา รีบสวดคาถา พร้อมกับยื่นเกล็ดพญานาคไปข้างหน้า แสงสีขาวเงินพุ่งออกจากเกล็ด ปลิดปลิวไปทางเสือสมิง อัคคี วิวา นะโมพุทธายะ เสือสมิงครางคำรามด้วยความเจ็บปวด ร่างของมันสั่นระรัว และในชั่วขณะหนึ่ง ภาพลวงตาของพรานแต้มก็ปรากฏขึ้นซ้อนทับอยู่บนร่างเสือ สายตาแห่งความทุกข์ทรมานและความสิ้นหวังที่ถูกกักขัง ช่วยด้วย หลวงตา เสียงอันอ่อนแอหลุดออกมา ก่อนที่ภาพลวงตาจะหายไป และเสือสมิงก็กลับมาดุร้ายดังเดิม การต่อสู้ครั้งนี้เป็นเพียงการเริ่มต้น เสือสมิงใช้เล่ห์เหลี่ยมหลอกล่อให้หลวงตาติดดักในหุบเขาอันตราย ที่ซึ่งพื้นดินเต็มไปด้วยหินแหลมและต้นไม้พิษ แต่หลวงตาพุฒใช้สติและปัญญา รวมทั้งพลังของเกล็ดพญานาคช่วยนำทางจนสามารถรอดพ้นมาได้